สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะพามาชมแปลงผักกันสักหน่อยนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคนที่บ้านต่ายหนาวมากเลยนะ แล้วดินในแปลงผักก็แห้งมากค่ะ วันนี้จะพามาชมแปลงของต้นผักชีฝรั่งค่ะ ออกดอกเต็มเลยนะ เราจะมาตัดดอกผักชีฝรั่งค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดนะคะ จะทำให้ต้นผักชีฝรั่งของเราโทรมค่ะ นี่ ดอกเขานะคะ ตัดทิ้งค่ะทุกคน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผักชีฝรั่งจะโทรมนะคะ ทำไมถึงโทรม เพราะสารอาหารเขาก็ไปเลี้ยงที่ดอกค่ะ ต้นเขาเล็กนิดเดียวนะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ ต้นเขาค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วดอกเขาแบบบานสะพรั่งเยอะขนาดนี้เลยนะคะ สารอาหารก็จะไปเลี้ยงที่ดอกหมดค่ะ ก็จะทำให้ต้นเนี่ยโทรมลงนั่นเองนะ เพื่อนๆเกษตรก็น่าจะได้ยินกันหลายครั้งแล้วเนาะว่าเวลาออกดอกมานะคะ ให้ตัดดอกเลย ต้นจะได้ไม่โทรม แต่ถ้าใครอยากจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ อยากจะเก็บเมล็ดนะ ก็เลือกเก็บไว้สักต้นหนึ่งก็ได้นะคะ เราก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่ถ้าไม่เก็บก็คือ โอ้ ขออภัยค่ะ กล้องมันเอียงนะคะ แต่ถ้าไม่เก็บนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ตัดออกเลย เนี่ยดอกเล็กๆ แต่ก็จะตัดออกเลย ดอกเขาแหลมมากค่ะทุกคน ดอกแบบ บาดคมเลยนะคะ เวลาเอามือไปโดนแบบไม่ทันตั้งใจอ่ะ ไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะ แหลมเจ็บเลยค่ะ <laughs> ก็ต้องระวังด้วยนะ เวลาตัดดอกผักชีฝรั่งนะคะ ดินในช่วงหน้าหนาวนะ ของต่ายแห้งมากเลยค่ะ ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ดินแห้งมาก วันนี้เราจะมาพรวนดินกันสักหน่อยค่ะ ให้ปุ๋ยให้สารอาหารกันหน่อย เดี๋ยวตัดดอกออกให้หมดก่อนเนาะ วัชพืชนะคะ เราก็เอาออกไปด้วยเลย หมดแล้วนะคะ อีกนิดหน่อยค่ะ เนี่ยดอกเล็กๆแต่ก็เอาออกไปด้วยนะคะ ไม่เก็บไว้นะ นี่ทางนี้เหมือนกัน โอ้โห ดอกเขา บาดมือดีจริงๆค่ะ คืออันนี้เป็นแปลงของผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีต้นกะเพรามาเกิดแทรกตรงกลางนี้นะคะ แต่ต่ายก็ไม่ได้เอาออกเนาะ ให้เขาเกิดร่วมกันไปเลยค่ะ วิธีที่จะเพิ่มความชุ่มชื่น เพิ่มความชื้นให้กับดินนะ ก็ง่ายมากๆเลย ก็คือใช้ปุ๋ยน้ำนั่นเองค่ะ ทุกคน ปุ๋ยน้ำเรามีหลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM ค่ะ ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวอย่างเงี้ยนะคะ มีหลายแบบให้เลือกใช้มากๆเลยนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ หรือว่าจะเลือกใช้ของที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านมีฮอร์โมนไข่ก็ใช้ฮอร์โมนไข่ค่ะ ถ้าที่บ้านมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เลือกใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทุกตัวเอามาใช้บำรุงดินได้หมดเลยนะ เนี่ยค่ะ อย่างตัวนี้ก็เป็นหัวเชื้อ EM ค่ะ นี่ใครจะเลือกใช้เป็นหัวเชื้อก็ได้ หรือใครจะเลือกใช้เป็นตัวที่ขยายก็ได้ อย่างขวดนี้นะคะ ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ นี่นะคะ แล้วแต่เลยนะ วันนี้ต่ายจะเลือกใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วกันนะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ แล้วก็ผสมกับน้ำในบัวรดน้ำ บางคนอาจจะคิดว่าดินแห้งขนาดนี้นะคะ เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเยอะๆดีกว่านะ จะได้ฟื้นดินเร็วๆ ฟื้นฟูดินเร็วๆนะคะ ปรากฏว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะ ทุกคนเราต้องค่อยๆใช้ ค่อยๆบำรุงนะ ใช้ให้บ่อยนะคะ ใช้ทีละนิด ใช้ทีละหน่อย แต่ว่าใช้ให้บ่อยนะ แล้วก็จะช่วยฟื้นฟูดินได้ดีค่ะ แต่ถ้าใช้ครั้งเดียวแล้วเยอะเลย ต้นไม้ก็อาจจะเฉาได้นะคะ เพราะว่าให้เขาในปริมาณที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ รดแบบนี้เลย รดไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆราดรดไป ดินแข็งมากๆเลยนะ น้ำไม่ค่อยซึมค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูแลบำรุงเขาไปนะคะ ใครที่ดินแห้งนะ อย่าลืมเพิ่มสารอาหาร โดยเฉพาะปุ๋ยน้ำให้กับต้นพืชต้นผักของเพื่อนๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ